สวัสดีค่ะ ท่านมหาเศรษฐีทุกท่าน คลิปนี้แม่ประวานจะพาทุกคนมาทำ task หลักกันค่ะ ไปเข้ามาที่เว็บไซต์ของ Selection นะคะ มาที่ขีด 3 ขีดข้างบนนี่เลยจ้า แล้วก็มาที่ My Account นะคะ จากนั้นให้มาที่ รูปของตัวเองนะคะ ที่มุมขวามือล่างตรงนี้นะจ้ำเข้าไป แล้วก็ใช้นิ้วนะคะ เลื่อนขึ้นไปข้างบนเลยจ้า จนมาเจอคำว่า Daily Task ตรงนี้นะคะ นับจากแถวข้างล่างนะคะ Log out 1 หุ้นภารกิจ 2 แล้วก็ 3 Daily Task จิ้มเข้าไปเลยจ้า มาวันนี้แม่ประวานจะทำข้อ เราสามารถเลือกข้อที่เราจะทำได้นะคะ ขอเปลี่ยนข้อบ้างเนาะ ขอเป็น ข้อ124 ดูนะ 124 หัวข้อนี้อะไรเอ่ย อะไรเอ่ย มาตรงนี้ปั๊บอย่าลืมนะคะ เจอแฮชแท็กตัวนี้ คัดลอกไว้เลยจ้า กดคัดลอกค่ะ แล้วก็เลื่อนขึ้นไปข้างบนนะจ๊ะ เลื่อนไปจนสุดเลย มาดูซิแบนเนอร์ตรงนี้ ว้าว ปิดฉากธุรกิจออนไลน์แบบเดิมๆด้วย Selection แพลตฟอร์มธุรกิจออนไลน์สุดล้ำ บอกหมดไม่มีกั๊กเคียงข้างคุณทุกอุปสรรค ว้าว โอเค จ้ำ นิ้วนะคะ จิ้มลงไปหนึ่งทีนะคะ จนขึ้นข้อความตรงนี้แล้วก็มาดาวน์โหลดรูปภาพเลย อันนี้แม่ปานดาวน์โหลดไปแล้วก็จะดาวน์โหลดอีกครั้งหนึ่งก็ได้ดาวน์โหลดให้เห็นกันจะๆกันไปเลยนะคะ ดาวน์โหลดเสร็จสมบูรณ์แล้ว มาเลย ทีนี้เราจะออกมาหน้าเฟซของเรานะจ๊ะ ไปที่เฟซเลยจ้ะ ออกไปหน้า Facebook นี่ หน้าเฟซของแม่ปานก็ไปที่เครื่องหมายบวกเลยจ้า มาที่โพสต์นะคะ มาเลือกรูปภาพและวิดีโอค่ะ รูปล่าสุดที่เราดาวน์โหลดมาคือตัวนี้ เห็นไหมโอเค ปิดฉากธุรกิจออนไลน์แบบเดิมๆด้วย Selection บอกลา แม่ปานจะเปลี่ยนคำพูดนิดนึงบอกลาธุรกิจออนไลน์แบบเดิม ธุรกิจออนไลน์ แบบเดิมนะคะ ด้วย Selection เปลี่ยนแป้นเป็นภาษาอังกฤษ Selection บอกลาธุรกิจออนไลน์แบบเดิมด้วย Selection เคาะหนึ่งทีค่ะ แล้วก็วาง Hashtag กดถัดไปได้เลยจ้า แล้วก็กดโพสต์จ้า ทีนี้รอสักครู่นะจ๊ะทุกคนกำลังโพสต์อยู่เนาะ เราจะต้องทำ ยังไง เราจะต้องแชร์ story ก่อนจ้ามาที่ปุ่มแชร์ค่ะ แชร์ไป story ของคุณนี่ แล้วก็มาที่ A ใหญ่ A เล็กนะคะ พิมพ์คำว่า SIA แล้วก็นี่ ขึ้นคำว่าสยาม Selection กดเรียบร้อยแล้วก็ลากขึ้นมาเลยจ้า กด story ของคุณจ้ะ กด story ของคุณ แชร์ story ของคุณเสร็จเรียบร้อยแล้วให้มาที่จุดไข่ปลา3จุดตรงนี้นะคะ มาคัดลอกลิงก์จ้ะ แล้วก็ออกมาส่งงานหน้า wallet นี่เลยอ่ะ มานี่เลยจ้ะส่ง task จ้า แล้วก็วางนะคะ นี่วางลิงก์ข้างบนสุด แล้วก็กดส่ง task กลับสู่ My Daily Task แล้วก็รอค่ะ รอให้ทางเจ้าหน้าที่บริษัทตรวจสอบให้ถูกต้องก่อนนะคะ ถ้า task หลักของเราผ่านนะคะ เราถึงจะสามารถเข้าไปทำ task เก็บคะแนน task นายหน้า task สร้างทีมที่จะสร้างรายได้ต่อไปจ้ะแต่ว่าด่านแรกเราต้องทำให้ผ่านก่อนนะจ๊ะ อ่ะทำ task ง่ายๆแค่นี้ถ้าใครทำไม่เป็นนะคะ ก็ดูคลิปที่แม่ปวานพาทำทำซ้ำๆทำบ่อยๆ ค่ะ เดี๋ยวก็คล่องเองนะจ๊ะ เป็นกำลังใจให้กับมือใหม่ทุกท่านค่ะสำหรับคลิปนี้บ๊ายบายจ้า